สวัสดีครับ สีแม่น้ำคนมักม่วนครับ นี่ก็เวลา ตีสี่ครึ่งครับ วันนี้ จะเข้างานแล้ว เข้างานตีห้าไปพอเนาะว่าเขาไปเนี่ยไปเออไปปิดฝาบอกนะครับ ตั้งเขา ตัดแล้วเขาก็ต้องไปปิดฝาบอกครับ นี่เตรียมตัวจะออกบ้านครับ เพราะว่าสตาร์ทงานตีห้าครับ จะง่ายอยู่ครับปิดฝานี่เหมา ครับ ออกบ้านเจ้าหน่อย เออ ตีสี่ครึ่ง มืดอยู่ เตรียมตัวจะออกบ้านแล้วครับ สตาร์ทตีห้าเนาะเดี๋ยวไปพอ เดี๋ยวไปพอตีไอ้ปิดฝากันเนาะว่ามันเป็นจะใหญ่ เสียงดังไหมครับ เป็นรับอยู่ รับอยู่ ครับตีห้าเขาก็มาถึง ตีปิดฝาแล้วครับ เดี๋ยวค่อยขอตักไม้นะครับ นี่ครับ แกะฝาไว้รอครับ ไว้ปิดสวัสดีน้องน้ำ
สวัสดีน้องน้ำได้หันหน้าน้องน้ำแล้วน้องน้ำ
ครับ พี่คุณเมียวครับ
มีสมุนไพรคนอยู่เดียว
เตรียมเปิดฝาไว้ก่อนครับ
แต่เจ้าเลยล่ะ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ออกมาเร็วจะไปแกะกล่อง
เจ้าอยู่ครับ สองล้างครับผม ประมาณสิบ
พ่ออย่างก็พวกหลงขวารวย
สิบห้าคน เออพวกนั่นพวกหลวงพ่อรวยครับ
จะมาทำงานตีห้า
สี่ห้าปิด
วันนั้นก็พวกผมก็รวยได้ทำงานตีสาม เออตีสามครึ่ง
เออ เตรียมฝาไว้ก่อนครับเดี๋ยวกับปิดครับ Morning Mail You okay?
บอกโอเค
ลูกลีกขวางเดียวลูกตายเดียวอ่ะ
เปิดเข้าแล้วหรือว่าเปิดเปิดแบบมีแหงแล้ว
เตรียมฝาไว้ปิดครับ ยกลงมาใส่ล้างนี้ไป อันนี้เช็ดชูครับอ๋อเช็ดชูหรือกันชื้นเนาะน่าจะกันชื้นปิดใส่ไปปิดถุงปิดฝายกเลี้ยงแรกครับนี่ครับ นี่
เอาไหน
นี่ครับ
ไอ้กิ๊กกินเขียนว่าน่าต้องไปปีกินตายพูดก็พี่บูมก็อ้วนมันบอกขนมอีมึงกันยกเกินกันสอง เปิดเปิด
อืมตัวนี้เป็นแม็กอืม
คุยกับอาจารย์โทรข่าวเรา
จะได้ปีตาย
ความคิดถึงอยู่บุคจังค่ะ ข่าวมันดังค่ะต้องมาเดี๋ยวก่อนไม่ได้ไม่ได้ใครวิดีโอ ไอ้แม่งตัดเลยนะไอ้แม่งเบ้าคนนึงตัดเลยนะ
เออถ่ายหมดแล้วถ่ายหมดแล้วแต่ว่าอี
ฮะเนี่ยแต่หน้าจอไง
อ๋อ
อันนี้ก็งานเมากันนะครับ มาฮับจอบก่อนก่อนจะไปตัดองุ่น แต่คนละร้อยอยู่หรอ ปิดฝาครับนี่ใส่กันชื้น กันชื้นลงไปแล้วปิดฝายกขึ้นเลท
สอบหาหลังความไรพิสาได้หน่อย ไอ้แม่
เรียบร้อยแล้วก็ ติดสติกเกอร์ครับ ติดสติกเกอร์พร้อมส่งออกครับ ไม่สามารถยกขึ้นรถ ส่ง ออกได้เลยครับ กับอาจารย์คิดนี่ติดสติกเกอร์
สบายดีสบายดี สบายดี เอฟ ซี แม็กนั่ม
ติดติ๊กเกอร์ครับ นี่ก็เอ้ยนางครับผมติดติ๊กเกอร์นี่ เข้างานเจ้าน้อยตีห้าบางวันก็ตีสี่เกิงตีสี่แล้วแต่จำนวนไอ้บล็อกที่ได้ครับนี่ก็ เจ็ดโมงครับ ตีห้าเจ็ดโมงก็สองชั่วโมงเนาะวันนี้เนาะ คนลอยได้อยู่ก้าวันนี้
ร้อยสาม
ลอยสาวพุ่นเนาะ นี่ก็ยาซิดครับ ยาซิด
ก็จะยาลี
สบายสบายดีไหม
เออ ติดติ๊กเกอร์ช่วยกัน เออติดติ๊กเกอร์ จะ เดี๋ยวกะแล้วนี่ก็ไปตัดองุ่นต่อครับ เดี๋ยวก็ไปตัดองุ่นกันต่อ นี่ก็ฟอสซี่ เจอกันติดติ๊กเกอร์ครับ ครับ ขอฝากติดตามช่องแม็กนั่มคนมักม่วนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว ไปพอคลิปอื่นต่อนะครับเดี๋ยวไปตัดองุ่นต่อครับเจ็ดโมงละขอบคุณครับ